กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สามสิบเก้าวันที่เก้าตอนที่สาม บทสวดสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเออเสวนาจะภาลนังปฏิตานะจะเสวนาปูชาจะปุรินังเอตัมมังคพุทธมังปริพุทธเตนะจะปุเวจะกัตุชาญาสัพพะปณิทิจาเอตัมมังคมุตตมังบาหุตจาติปัจจาอิโนโนจตุติโตตุภาสิตาเตยวะนาเอตัมมังคมุตตมัง มาตาปิตุอาตานังบาหุตาระตะสังโหนากุลาสกัมมนาเอตัมมังมุตตมังอนันจธัมมจริยาจะเอรากัจจสังโหนาวันตนิธัมมาเอตัมมังคมุตตมังอรติวิรติปปามัจจปนาจัจติโนตมังโอตัตตเมเอตัมมังมุตตมังอโกตนิโตจัตนิตตะกันตุอากาเนธัมมัสสวนังเอตัมมังคมุตตมัง ขันติจะโสวาจะสานาวานันติจะนังเอกาเลนะธัมมัสสากจาเอตัมมังคลมุตตมังตโมจะธัมมัสยาลาลิจจาสัสนังนิวะกริกาจะเอตัมมังคลมุตตมังปัสสะโอกมหิจตาสัจจะกัมมติโอสังกิวิตนังเอตังธัมมังมุตตมังเอตาติสังสังสัมเม อริยาสัพพะโสริยเตตังธัมมังมุตตมังสิบสองบทสวดสารณพิเศยังกิจิวติหังวรามนาเตสุวาระนังวนิตังนะโมนะมะวนิยตากิกัมปีเสระนังวนิตังเอตาสัสนังอโตโหตุ ขยังวิราหารมันตังปณิตังนะชานะกัปปุนีสมาอิตานะเตนะธัมมะธัมเมนะสันติเจเมธัมเมสนังวนิตังเอเตนะตเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธโยปริวัติเจตุติธรรมานามุมามาตานิตาเตนะสัมโมนะมณิตาอิตัมมิธัมเมสนังมณิตังอเตนะตเจนะสุวัติโหตุเยปุระวัตตาสตังวัตาสติตาเอตานิตุกาตินาเตนะติเตนะสุขัสสะสวากาเกสุตินามิมหังปริตัมปิสัพเพระสเนมณิตังเอนะตเจนะสุวัติโหตุ เยสุปายุตามนาธัมเมนะวิกาโมมิโนโคตาธรรมหิเตธรรมหิมานามังวิหหังสโสนาเนมุจานาอิตัมมิสังเกรัตนะมณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ทีนังปุระนังตังวติธรรมหิตระสาสินาทิเตธัมมหิเตชินาริสติตตาสัมมานิตานิอาจธัมมิเตโออาธัมปิสังเครัตนังวณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ สามบทสวดธรรมบทสวาอัตตาเอวาติกาเสโสจจายังอิสระปจารัจจาตาโสตตาจาตังจาจารานิโนเนวะเรโว นากันทัพมโนอันทโปนามาโลสหพัมมุนาหิตังอริยกิจาสถาดูปตาโตโน ที่บทสวดเกตบทสวดอาติตามิหังเทนะภวตาจานะตาปตตาระหันตาสัมมาพุทเทนะเอตังวุตกาสัสวามาระปยามาอิกยามา ปนิกสัมปเนนะมานะกะเหตุมานะยะคะเหนะอาคาปะละลิ วิตักเกนะมารินานาอติยามารบารุปาตยามาสมโนโนคลุยาธาตุเมเหมนาวะทยานาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาวัชาอิเมธัมมาวิยุกลาหิตาอิเมธัมมาสัมมันตาสมาทินาอติยาทุกยาสตติอาสาตุเมเมปยาเหมยาตาตุเมตวะตาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาอวัญชาอิเมธัมมาวิยุปตาอิเมธัมมาสัมมันตาสมินทาอิยายาสุภายาสังวัตติอัฏฐตุเมเหอปาวัญญาวิหาเรยะถาติ สิบห้าบทสวดอุปาณิยสูตรอุปาณิยติชีวะมัมปยุงชลูวินาศานาติตาตนาเอตังวยังมรเนอุเปมโนปยานิกริยาทาสุขาวนาอิปานิยาติชีวะมัมปยังอรูมานิตัสสานาตันติตนาเอตังวยามรณะเมนะโนโลกามิสังปยะเหตันติเปโกโยธากายนะ กายโมวาจาเออุตายาตาตังเปตตาสุขายะโหติยังชีวมโนวากาโลติกุจารโมเหวะลกิติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอตานิโสสังโสธัมเมสุจินเนนะกุตหิงอาจาติธรรมจารีสเพสังกลานิจติยถาปัญญายิปัสติอัฏฐานิพาติทุเขอัฏฐามโควิสุทธิยาสเพสังกลาสุตาติยถาปัญญา ยาปัตตาติอาตานิพติทุเขอาสามโควิสุทธิยาตเพธรรมานันตติยถาปัญญายิปัสติอาตานิพติทุเขอาสามโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอมันตาโดอาปันนาปทานาเมเกสุติยังอาอุตกิกาเอตาปัจจายะเมธาวีตังกัญเยยะอปันนกังบาหุเวสรนังยันติธัมมนานิวิอานิจะอาลามลุกะเยหิมนุสสาพยาตันติตาเนตังโขสรนังเขมังนิตังสารนามุตตมังเนตังสารมะ คาปะตุคาปมุญจติโยจะพุทธาจาธรรมจาสังฆจาสารนังคโตสรันติอริยสัจจานิ สัมมันปัญญายาปัสติทุกขังทุกขาสมุปาทังทุกขาสัจจาริมังอริยสัจกิตังทุกุปัสสะอิทังอตังโขสารนังเออังไอตังสารนามุตตมังเอตังสารนามาคัมสัพพะทุกขาปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดพระคาถาเอติตังนาวะเอนะนะปกิกาอนาตังบุคคลไม่ควรหนึ่งรู้ไม่ได้ไม่ควรหนึ่งรู้มาไม่ถึงยะธาติตังปะเยนะตาอันปัจจาอนาตตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ยังละไปแล้วสิ่งใดที่มาไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนัจจโยธัมมาตตาตตาวิปัสติอสังอิลังอสังกุบังตังวิสามานุภลูยาก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนนั้นก้อนแก่นั้นนั้นบุคคลนั้นจะทำนั้นเห็นปุโปงเถิดอเจวะกิจามาตัมบังโกยะมาละนังสุเว พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในเรื่องนี้นาอิโนสังกาลาเตนะมหาเสนานามัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนนับมัจจุราชผู้อื่นให้นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาติงอะระโหสัญญาติตังเตเวตังเบปเตระโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งด้วยเจริญดังนี้แหละ สิบแปดบทสวดปิณปัจจเวก ชราธัมโมหิชราอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาอนาติโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมดาล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณะอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะเว้นเป็นต่างๆหรือเราเว้นพลัดพรากของเราทั้งหลายทั้งปวง ธัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีการตนมีการให้ผลมีกรรมเกิดมีกรรมที่ตามมีกรรมที่อาศัยยังกัมมังกะพิสมีกัญญาณังวาปะหังวาตสามะทายโตกาวิสมีเรามีการเดิน แต่เป็นบุญบาปเราจะเป็นทายาทเป็นผลสนใจเอวังอัมเหหิอวินหังปัญจเวขิตพังเราทั้งหลายคุยอย่างนี้ทุกวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวปุญญคาถาทุกขัมปตาจนิทุกขาพยัปปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกา โหตุสเพปิปานิโนเอวะตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังวุญญาสัพพถังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติทิยาอานังธนันตุสัตยะสีรังคันตุสัพพถาภวาวะนิวรตาโหตุขทันตุเทวกตา สเพพุทธาพระตาเรยนังยยังนันนังยนะหลังข้าปันธามิสัพพโส บทที่สิบยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิคาถายาเทวตาสันติวิหาราตินีทูเปคะเลโทติคะเลระหิงตะหิงตาตาธัมมะเทวพุทธาอาโรติงอโรตะเลวิหารมันตะเลเทราธรรมจานวกาตภิกโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาสนิสานิกมาจิสลาสัมมาภาสุติปันตุเตชลาวุชาเยปีอันตาสังนาอโนปฏินิยากรรมธรรมาวังปฏิเตสัมเปทุกาโลตุสังขยัง ชาตุจิรังตตังธัมโมธรรมัตตราจบุคลาสังโฆโหตุมาสทาติตายังรักตุโนสัมเปปิธรรมานิพุติธรรมาเตยามะธัมมะอริยัมเปหิ ยี่สิบบทสวดปณิคาถาแปลบุญญันสิทานิกตตายานะจานิกตานิเมเตจตาภานิโกโหตุตตานาตาภานาคาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสุมิประมาณรู้เรื่องนี้เรา ชาลา เยปิยาภุนาวันตยาไมหังมาตาปิตาทโยทิตาเมจายาติตถาวานเยวัญจาตาวิโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมารดาบิดาและเจ้าต้น เห็นอะไรแต่ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติสันติกะเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกาจตุโวกลา สัง สารตาภาวันตุเว และมีผู้เป็นอยู่ในโลกเกิดในภูมิสารทั้งหมดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ทั้งเจ็ดนาทั้งหลายยาตังเยตันติรานัมเมอนุมันตุเตจะสังปฏิตังวราติเทระเตนิวยุง สัตว์เราใดทราบการให้ส่วนบุญของเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาบุญเถิดขอสัตว์เหล่าใดที่ไม่ทราบส่วนบุญของเจ้านี้ขอจง เหล่านั้น มยาทินานุปัญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเปสตาสหาโหนตุเออเวลาสุขาชีวิโนเอกาปตาปตาโตตถาทิทัตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอทั้งหลายจงมีเวรเป็นสุขเถิดและจึงเห็นเกษมของทางดีขอสัตว์ทั้งหลายจงสำเร็จเถิด ด้วยนึกภาพเป็นใจชาด้วยความเพียรและนิสงส์การบูชาร่างกายส่วนและวิธีตั้งขนาดนี้ขอส่วนดีเกิดแก่พระเจ้าขอพระเจ้าทั้งโลกทั้งธรรมที่ได้ผลมาสัญญาบุญนี้พระพุทธโปรดมาฟังแก่พระเจ้าทุกคน วินาศดำเนินที่สังวรวันนิเวศตลอดทุกคนสิ่งที่ไม่ได้และจะสะสมในอนาคตหรือภาพผลิตและอมงคลในพระศาสนาศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ